สวัสดีครับ FC กลับมาพบกับกำนันแหลมอีกแล้วนะฮะ เหมือนเดิมครับ วันนี้ฮะเราอยู่ที่สล็อตครับ แต่ไม่ได้อยู่ที่เซ็กซี่คาสิโนแล้วนะฮะวันนี้เรามาย้ายค่ายย้ายเว็บ stream กันสักนิดหนึ่งฮะ วันนี้เราอยู่ที่เว็บ superslot.io นั่นเองครับนะฮะฝากขั้นต่ำ1บาทเหมือนกันครับ เว็บที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่มีงบน้อยฮะ FC กำนันแหลมทุกคนนะฮะใครที่เป็นสาวกสล็อตไม่ควรพลาดจริงๆ เราเปิดประเดิมกันด้วยเกมนี้ฮะโอ้โห มาถึงก็ free game ก่อนเลยฮะ 12 free spin ครับ 4 scatter ครับทุกคนครับ นะฮะโหเปิดฉากมาได้ ต้องบอกก่อนว่าทุกคนเห็นตรงวงกลมนี้ไหมฮะ มันจะดาวน์โหลดนะครับ เมื่อที่เราจะได้กดสตาร์ทเมื่อมันเต็ม100นะฮะ มันก็จะเข้ามาแบบนี้ฮะ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามมาก แล้วเรามาดูกันว่า เราจะได้จากเกมนี้สักกี่บาทกันเชียวครับใน superslot.io นะฮะ ฝากขั้นต่ำ1บาทเหมือนกันครับผม ใครอยากเล่น slot.io ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ครับ คุณไม่ต้องไปตามหา โอ้โห ดอกแรกมาแล้วฮะ ดอกแรกมามืดแบบนี้ฮะ โอ้โหฮาโลวีน ฮาโลวีน โอ้โห big win ฮะ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เกมที่ 7 เท่านั้นครับ เรา big win ไปแล้วครับทุกคน โอเค ดอกนี้จะได้กี่บาท 1,065 บาทครับทุกคนนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่าง คุณไม่ต้องไป search Google ไม่ต้องไป search ที่ไหนแล้วนะฮะ เว็บ Super Slot นี่คือเว็บที่มีสล็อตที่เยอะที่สุดในประเทศไทย โอ้โห ดอก 2 มาแล้วฮะ ดอก 2 ครับ big win ดอก 2 ดอกนี้เกิน 500 บาทแน่นอนไปแล้วครับ 700 800 900 1,000 จะอยู่ที่เท่าไหร่ 1,164 บาท ดอก 2 ไปฮะ โอเค เรายังเหลืออีก 6 เกมนะครับทุกคน เราเหลืออีก 6 เกม เท่านั้น มาต้องมาแล้ววายเต็มขนาดนี้เรียบร้อยสิ โอ้โห ดอกนี้มาอีกดอกที่ 3 ครับ ดอกนี้กำลังคิดว่าน่าจะเยอะกว่าดอกที่ 2 อย่างแน่นอนฮะ โอ้โห บอกเลยว่า FC กำนันแหลมทั้งหลายครับ โอ้โห1,400ฮะ1,043 บาท ใครที่เป็นสาวกสล็อตไม่ควรพลาดจริงๆฮะ ต้องตามมาลุยกัน ต้องบอกก่อนว่ากำนัน ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนย้ายมาเล่น Super slot.io นะฮะ ต้องบอกก่อนว่านี่กำนันเล่นแล้วเพื่อนแนะนำมา แล้วกำนันมารีวิวให้ทุกคนเกมไหนแต่กำนันมารีวิวครับทุกคน อย่าลืมครับ โอเค ดอกที่ 5 ครับมาแล้วครับ เหลืออีก3 free game เหลืออีก3 free game เท่านั้นครับ ดอกนี้เกิน 1,000 หรือเปล่า เกินไหมเกินไหมโอ้โห เกิน 1,000 นะฮะ1,200 1,300 2,388 บาท แล้วเรายังเหลืออีก3 free spin ด้วยนะฮะ ตอนนี้เรา win มาทั้งหมดประมาณ 5,000 7,000 ขออภัย 7,800 แล้วนะฮะ โอ้โห วายยังไหลเรื่อยๆครับ เกมนี้ชื่อเกมว่า Mr. Halloween ครับ ใน SuperSlot.io ครับ ต้องบอกว่าเว็บนี้เป็นเว็บใหม่นะทุกคนนะ แล้วก็ใครที่ไม่มีตังฝากก็มีเครดิตฟรีให้เราเล่นกันครับทุกคนนะไม่รู้ว่าแจกเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เว็บให้ละกัน แล้วก็ไปดูกันเองนะฮะ 2,085 บาทครับ เหลืออีก2 free spin เท่านั้นนะฮะ เหลืออีก2 free spin เท่านั้น โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้เรา big win มาประมาณ 7 ตาติดแล้วนะฮะ 6-7 ตาติดแล้ว เฮ้ย big win ทุกตาเลยเหรอบ้า โอ้โห แล้วเหลืออีก1เกมครับถ้าเกมนี้มัน big win อีกนะฮะ free game เกมนี้ถ้าใครเข้ามาลองแล้วนะฮะแล้วมันฟรีแบบ คือมันคุ้มค่านะฮะมัน big win ครั้งแบบทุกครั้งที่เรา free spin เลยนะฮะโอ้โหคุณต้องมาลุยแล้วแหละนะฮะ FC กำนันแหลมทั้งหลาย 1,500 ครับปิดฉาก 1,530 บาทครับได้ทั้งหมดโอ้โหสุดยอดต้องบอกกันว่ากำนันมาเตรียมงบมาประมาณ 5-6 พันเท่านั้นนะฮะตอนนี้บวกมา10,000กว่าบาทครับทุกคน 12,000 ฮะนี่ยังไม่รวมทุนนะ ยังไม่รวมทุนเดิมเรานะฮะ 12,375 บาทจัดไปครับใครอยากเล่นเกมนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างฝากขั้นต่ำ1 บาทเหมือนกันกำนันไม่เอาเว็บที่แบบฝากขั้นต่ำ 1,000 มาให้ทุกคุณเล่นหรอกนะฮะ คือ FC กับของกำนันเนี่ยมันงบน้อยกันอยู่แล้วนะฮะมันต้องลุยเว็บที่มันฝากขั้นต่ำน้อยๆครับนี่ครับเครื่องหมาย scatter ของเกมนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะ และก็สิ่งสำคัญที่สุดครับถ้าใครเล่นไม่เป็นนะทุกคนสามารถกดที่ขีด3ขีดด้านล่างขวามือได้เลยนะฮะมันจะมีวิธีการเล่นนะฮะมีแบบปรับ speed มีแบบมีหลายโหมดมีแบบโหมดเทอร์โบโอ้โหเยอะแยะมี game rusher มีโหให้ดูเยอะแยะมากมายไปหมดเลยฮะทุกคนมี auto ให้เราด้วยนะฮะมีปิดเสียงเกมโหเยอะแยะครับนี่ฮะ โหบอกเลยว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆครับ และก็นี่ฮะลายครับแล้วก็อัตราการจ่ายของแต่ละตัวอักษรครับ scatter แล้วก็มี bet line ด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงๆครับใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างครับไม่ว่าจะเป็น Sexy Casino ไม่ว่าจะเป็นเว็บไหนที่กำนันรีวิวกำนันเอาเกมที่มันแตกมารีวิวทั้งนั้นครับ